แล้วมามัมเหรอ มามาอาหารเม็ดอาหารเปียกหนูกินไปแล้ว ครับลูกอาหารเปียกน้องกินไปแล้วดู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 ทำดูทำอาหารเปียกน้องกินแบบ ตื่นแต่เช้าดูเธอทำเนี่ยขาเหยียบแขน ขาเหยียบแขนแม่ ครับครับครับอ่ะน้องตื่นแล้วเดี๋ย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 วจะไปไหนจะไปไหน จ๋าจะไปไหน อร่อยไหมอร่อยไหมอาหารเม็ดมันก็อร่อยทุกลูก สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันอังคาร วันอังคารที่สิบหกวันนี้วันดีๆ วันดีๆของใจใช้ หวยออกอะไรไหนบอกหวยแม่ก่อน หวยออกอะไรลูก หวยออกอะไรเลขออกอะไร ไหนบอกเลขแม่ก่อน เอาไปเสี่ยงโชคนะไงลูกเอาไปเสี่ยงโชค ออกบอกอะไรนะ ดูเสียงเอ๊ะ เอาไปเสี่ยงโชคไงเออ ตื่นแต่เช้าหิวครับทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีวันอังคารค่ะทุกคน